สวัสดีครับท่านผู้ชม กระแสมาแรงเป็นอย่างมาก 2 โค้ช 2 แนวทาง คุมทีมชาติไทยชุด U17 ในขณะที่ลูกยิงของซิลวาแม็กเซสกับทีมชาติไทยดังไกลถึงยุโรป กระแสแฟนบอลเรียกร้อง 2 โค้ช 2 แนวทาง คุมทีมชาติไทยชุด U17 ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้กับอุซเบย์ 1-4 ในการทำศึก AFC U17 รอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบีย โดยทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของเซอร์เด็จ เจเด็ด มีลาภ ประเดิมสนามเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่ม แพ้กับอุซเบกิสถาน 1-4 ผลงานต่างจากอีก 2 ทีมจากอาเซียนด้วยกัน หลังจากที่อินโดนีเซียพลิกนรกโค่นเอาชนะเกาหลีใต้ 1-0 ในขณะที่เวียดนามพวกเขายันเสมอออสเตรเลีย 1-1 โดยทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ภายใต้การคุมทัพของเซอร์เด็จ เจเด็ด มีลาภ มีรูปแบบการเล่นที่โยนยาวไปข้างหน้า ไม่มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนจนแพ้กับอุซเบกิสถาน 1-4 ส่งผลให้แฟนบอลจำนวนมากเรียกร้องให้ใช้โค้ชญี่ปุ่น ระบบเจแปนเวย์ตามแนวทางทีมชาติไทยชุดใหญ่และ U23 ที่มีระบบการเล่นที่ชัดเจน เพรสซิ่งแดนบน วิ่งใส่คู่แข่ง หรืออีกแนวทางคือแฟนบอลเรียกร้องให้โค้ชซิโก้อดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ กลับมาคัมแบ็กคุมทีมชาติไทยชุด U17 แล้วเพื่อนๆล่ะครับอยากเห็นทีมชาติไทยระบบเจแปนเวย์ยกชุด หรืออยากให้โค้ชซิโก้คุมทีมชาติไทยชุด U17 โดยโปรแกรมนัดที่ 2 ในรอบแบ่งกลุ่ม วันที่ 7 เมษายนเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีไทยเราจะพบกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ เดอะตุ๊กไม่ทนเผยปกติทีมชาติไทยไม่ได้เล่นแบบนี้ เดอะตุ๊กปิยพงษ์ เพอ่อนตำนานกองหน้าทีมชาติไทยและเทคนิคสมาคมฟุตบอล เตรียมติดต่อสอบถามเซอร์เด็จ เจเด็ด มีลาภหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยชุด U17 หลังจากที่พาทีมแพ้ย่อยยับ 1-4 ให้กับอุซเบกิสถาน โดยเดอะตุ๊กได้เผยว่าการเตรียมทีมก่อนทัวร์นาเมนต์ก็ถือว่าเป็นไปอย่างดี แต่เมื่อดูฟอร์มในสนามจริงกลับพบสิ่งที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะแนวทางการเล่นเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน กลายไปเล่นบอลยาวจากแนวรับไปข้างหน้า ไม่มีการต่อเกมแดนกลาง ไม่มีการต่อเกมในแดนกลางอย่างที่เคยเล่นในรอบคัดเลือก โดยรอบคัดเลือกทีมชุดนี้แสดงให้เห็นถึงแนวรุกที่ดีมาก แต่ในรอบสุดท้ายกลับเปลี่ยนไปเป็นคนละทีม ยังไม่ได้คุยกับโค้ชโดยตรง แต่เร็วๆนี้คงต้องติดต่อสอบถามให้ชัดเจนขึ้น โดยนอกจากนี้เดอะตุ๊กยังกล่าวถึงจุดแข็งของทีมชาติไทยชุดนี้ โดยปกติผู้เล่นแดนกลางจะใช้ดนุพลและอาชีพชัยวัฒน์เป็นแกนหลักของทีม ในการขับเคลื่อนเกมในแดนกลาง แต่การแข่งขันในครั้งนี้กลับไม่ปรากฏรูปแบบเดิม ต้องรอคุยกับโค้ชอีกทีว่าเหตุใดถึงเปลี่ยนสไตล์การเล่น จนส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในสนาม ครับนี่คือคำกล่าวของเดอะตุ๊กเทคนิคสมาคมฟุตบอล ถึงแม้ไทยเราจะแพ้เกมแรกให้ทางอุซเบกิสถาน 1 ประตูต่อ 4 แต่ลูกยิงของซิลวาแม็กเซสดังไกลถึงยุโรป โด่งดังไกลถึงยุโรปแฟนบอลแมนยูพูดถึงประตูแรกของซิลวาแม็กเซสกับทีมชาติไทย หลังจากที่ซิลวาแม็กเซสแนวรุกทีมชาติไทยลูกครึ่งไทยเวลส์วัย 15 ปี ประเดิมประตูแรกให้กับทีมชาติไทยในการแข่งขันU17 ชิงแชมป์เอเชีย รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และล่าสุดแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยุโรปได้โพสต์จังหวะลากเข้าไปยิงของซิลวาแม็กเซสให้กับทีมชาติไทย ก่อนที่แฟนบอลต่างประเทศจะเข้ามาคอมเมนต์เป็นจำนวนมาก โดยคอมเมนต์แรกบอกว่าน้องชายคนนี้มีพรสวรรค์สูง โดยคนต่อมาบอกว่าก็เหมือนสิ่งที่การ์นาโชทำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านั่นคือนักเตะไทยที่ดีที่สุดตลอดกาล คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาคล้ายกับจาดอนซานโชจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านั่นคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของแมนยู คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคนนี้ดีกว่าการ์นาโชเสียอีกบอกตรงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านั่นคือลูกชายของโรเบิร์ตเอิร์ซอใช่ไหม โดยคนต่อมาบอกว่าคนนี้ดีกว่าการ์นาโชเสียอีก โดยคนต่อมาบอกว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของซิลวาแม็กเซสยิงประตูได้ตั้งแต่เปิดตัวกับทีมชาติไทยชุดU17 ในศึกเอเชียนคัพ อนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า และคอมเมนต์สุดท้ายบอกว่าเป็นประตูที่สวยและยอดเยี่ยมมาก ครับนี่คอมเมนต์บางส่วนของแฟนบอลแมนยูหลังจากที่ซิลวาแม็กเซสยิงประตูแรกได้ให้กับทีมชาติไทย คายลออีกหนึ่งนักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษจากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่มาคัดตัวกับทีมชาติไทยชุดU17 ก่อนที่เจ้าตัวจะไม่ผ่านการตัดตัว โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัว 2 โพสต์ หลังทีมชาติไทยประเดิมสนามเกมแรก แพ้กับอุซเบกิสถาน 1 ประตูต่อ 4 ในการแข่งขัน AFC U17 เอเชียคัพรอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ล่าสุดคายลอปราการหลังลูกครึ่งไทยอังกฤษจากสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้โพสต์เคลื่อนไหว 2 โพสต์ โดยภาพแรกเจ้าตัวได้โพสต์รูปการ์ตูน เพื่อนทีมชาติไทยชุดU17 ได้ขอเสื้อทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ของเจ้าตัว และโพสต์รูปที่ 2 เป็นซิลวาแม็กเซสกองหน้าลูกครึ่งไทยเวลส์วิ่งดีใจหลังจากที่เจ้าตัวยิงประตูได้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากที่คายลอแนวรับดีกรีเยาวชนพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ผ่านการตัดตัวกับทีมชาติไทยชุดนี้ ถ้าไทยเรามีคายลอแนวรับประสบการณ์ยุโรปอาจจะช่วยทีมชาติไทยได้แน่ การที่คายลอเจ้าตัวไม่มีชื่อกับทีมชาติไทยชุดนี้ อาจเป็นเพราะเจ้าตัวไม่เข้ากับระบบของเซอร์เด็ดก็เป็นไปได้ โดยไทยเรายังพอมีหวังที่จะผ่านเข้ารอบ โดยโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยวันที่ 7 เมษายนเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีพบกับซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ หากไทยเราอยากอยู่ในเส้นทางการเข้ารอบเกมนี้ต้องเอาชนะซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพให้ได้ และลุ้นให้อุซเบกิสถานเอาชนะทีมชาติจีน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ